กราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายธรรมสัมมาสัมพุทธะปัจฉิมาสัมพุทธะทุกๆพระองค์ด้วยความเคารพนอบน้อมลูกขอนำเสนอการสรุปธรรมะเป็นภาษาอีสานของน้องซุงนามสมมุติขอรับ
ข้าพเจ้า ซุง นามสมมุติ ได้ฟังธรรมะเรื่องอุเบกขาแบบที่สอง กรรมฐานกองที่สามสิบหก การฝึกจิตให้เป็นอารมณ์ของการวางเฉย วางใจให้เป็นกลางในแบบที่สอง จะทำความเข้าใจ นำไปปฏิบัติ และเผยแผ่ให้ญาติธรรมทั้งหลายได้ปฏิบัติ ได้เข้าถึงกรรมฐานกองนี้ได้อย่างแท้จริง ต้องเฮ็ดจั่งใด ก่อนอื่น นั่งนิ่งนิ่งแล้วหลับตาลง ค่อยค่อยปรับจิตปรับใจของตนให้ตั้งมั่นในเสียงธรรม แล้วค่อยค่อยเอาธรรมมาพิจารณาให้แตกฉาน เมื่อแตกฉานในธรรมแล้ว จึงจะเข้าใจเหตุและผลที่เป็นจริงของการฝึกจิตให้เข้าถึงอารมณ์ ปล่อยใจให้เป็นกลางของการวางเฉยกับสรรพสิ่งทั้งหลายที่จะช่วย ทุกคนเอ๋ย เรื่องของการวางเฉยนั้นจะเกิดขึ้นหรือมีเหตุให้เข้าใจได้ก็ต่อเมื่อเฮานั้นมีพลังจิตที่เข้มแข็งพอ เฮาจึงจะสามารถเข้าถึงและเข้าใจ เรียกได้ว่าเหตุต้องมีผลจึงเกิดอย่างนั้นก็ได้ ฉะนั้นเมื่อเฮาอยากให้เฮานั้นเข้าถึงอารมณ์ของการวางเฉย เฮาก็จะต้องรู้เหตุของการกระทำ เฮ็ดจั่งใดให้เฮาสามารถที่จะวางเฉยกับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นได้ และการวางเฉยได้นั้นย่อมแน่นอนว่าจะต้องเป็นจิตที่อยู่ในภพภูมิที่สูง มีศีล มีธรรม มีสมาธิ และปัญญาในระดับที่สูงแล้วเท่านั้น จึงจะสามารถวางเฉยได้นั่นเอง หากเป็นการเพิ่งเริ่มฝึกฝนทำความดี มีเมตตา มีการทำทาน มีการรักษาศีล การที่เฮาเพิ่งจะสะสมบารมี กำลังมุ่งมั่นตั้งใจในการทำความดี เฮ็ดจนลืมการวางเฉยไป ถ้ามีมากเมื่อใด เฮาก็จะเริ่มมีผลกระทบ แล้วเราจะค่อยค่อยเห็นว่า การรู้จักวางเฉยซะบ้างในสิ่งที่เห็น ในสิ่งที่กระทำมันเป็นเรื่องที่ดี เรานั้นอาจจะโดนกระทบกลับมาจากสิ่งที่ล้นนั่นเอง จริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้เป็นธรรมชาติของมัน ฉะนั้น ในแบบที่สองนี้ก็คือให้ทุกคนทั้งหลายทำความเข้าใจว่า กว่าเราจะเกิดอารมณ์ของการวางเฉยได้ต้องมีการสร้างศีล สร้างธรรม สร้างสมาธิ สร้างปัญญา และความดีอื่นๆอีกมากมาย จนมันเต็ม และเมื่อใดเฮ็ดจนมันล้น ความล้นของมัน นั่นแหละจะเฮ็ดให้เรารู้จักการวางเฉยโดยธรรมชาตินั่นเอง ฉะนั้น คนเราเมื่อศึกษายังบ่ถึงย่อมบ่เข้าใจ ปฏิบัติบ่ถึงย่อมบ่เข้าใจ บางคนอาจมองว่าความเมตตาต้องเมตตาอย่างที่สุด ต้องเมตตามาก ช่วยเหลือให้ถึงที่สุด อย่างนั้นคือถือว่าเป็นการเมตตา แต่ทุกคนเอ๋ย ความเมตตาที่ถูก บนความอุเบกขาวางเฉย จึงจะเป็นเมตตาที่บ่ตีกลับมาเฮ็ดให้เราเป็นทุกข์ ฉะนั้น อยากให้คนอื่นได้ดี ปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ ต้องอยู่บนความมีสติปัญญา อยู่บนการวางเฉย จะได้บ่มีสิ่งตีกลับมาให้ตนต้องเป็นทุกข์ ทุกคนเอ๋ย ฉะนั้น เมื่อเราเริ่มจะสะสมบารมี ก็เฮ็ดความดีไปเถอะ นั่นแหละถูกต้องแล้ว เมื่อถึงจุดหนึ่งเราจะเข้าใจกับการวางเฉยด้วยสติด้วยปัญญา ด้วยประสบการณ์จากการเรียนรู้ในสิ่งที่ผิดพลาดมาก่อน ทุกคนเอ๋ย กิเลสและตัณหานั้นมันบ่มีขอบเขตของการทำดีทำชั่ว ของสิ่งที่มันก่อเกิดขึ้นมา มันบ่มีขอบเขตของมันดอกเด้อ บางทีทำดีก็จริง แต่มันมากเกินไปก็หลง ดีก็สิกลายเป็นกิเลส ความชั่วคันเฮ็ดไปแล้วย่อมต้องพบกับความทุกข์ ความชั่วย่อมมีเชื้อกิเลสสนับสนุนให้เฮ็ดวางการวางเฉยบ่มี สิ่งเหล่านี้ย่อมกอบ เอ่อ ย่อมรบกวนอยู่เสมอ เมื่อการวางเฉยเกิดขึ้น เราก็จะบ่ยึดความชั่ว บ่ยึดความดี บ่ยึดหลงชั่ว บ่ยึดหลงดี เราจะปล่อยจิตปล่อยใจให้ว่าง ปล่อยจิตปล่อยใจของตนให้เป็นกลาง เคยทำผิดพลาด เฮ็ดชั่วมา ก็ปล่อยมันไป รู้ว่าเคยผิดพลาดก็ปล่อยมันไป แล้วก็เริ่มต้นใหม่ เฮ็ดความดีตามเหตุปัจจัยที่พอสิเฮ็ดได้ ค่อยค่อยฝึกจิตไปเรื่อยเรื่อยอย่างนี้ เราก็สิวางเฉย ทุกคนเอ๋ย การที่เราเรียนรู้กับสิ่งที่ผิดพลาด เผชิญผ่านพ้นฝึกฝนทำความดี จนเรามีสติปัญญา จึงจะเฮ็ดให้เราเข้าถึงอารมณ์แห่งการวางเฉยได้ คือหมั่นพิจารณาดูตน พิจารณาดูสิ่งที่ตนผิดพลาด พิจารณาดูการกระทำความดี คือการทำทาน การมีเมตตา กรุณาแก่ผู้อื่น มันเกินไปจนเฮ็ดให้เบียดเบียนเจ้าของบ่ เราจะต้องฝึกไป ฝึกจิตไปในทุกทุกมื้อ ฝึกไปกับชีวิตจริง อยู่กับความจริง แล้วเราจะเข้าถึงการวางเฉย ด้วยเหตุด้วยผลที่เจอมา ด้วยสภาวะจิตที่สูงนั่นเอง บางทีเรายังทำความดีถึงแค่ระดับของการสะสมทำความดีอย่างเต็มที่ เราเลยบ่เข้าใจคำว่าอุเบกขาวางเฉย ความมีเมตตา กรุณา การช่วยเหลือหรือสงเคราะห์ผู้อื่น เราก็ต้องเบิ่งตามเหตุตามปัจจัย มีอุเบกขาเข้ามาแทรกเอาไว้บ้าง มิเช่นนั้นอาจจะเป็นการเบียดเบียนผู้ที่อยากเฮา ผู้ที่เราอยากช่วยและเจ้าของ การ การเฮ็ดความดีสิบ่มีขอบเขต ทุกคนเอ๋ย ทางน้ำที่มันมีรูรั่ว เติมน้ำเข้าไปจั่งใดมันก็บ่เต็ม ฉะนั้นการที่เฮ็ดอิหยังไปโดยบ่มีขอบเขต มีแต่รูรั่วไหลออกไป ก็บ่มีทางที่จะพอดีได้ดอก มันต้องมีอุเบกขาวางเฉยเข้ามาให้มันมีขอบเขต การที่เรานั้นเฮ็ดอิหยังก็เฮ็ด เฮ็ดไปโดยบ่มีข้อจำกัด เราก็ย่อมเป็นทุกข์ แม้แต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองก็ยังต้องสร้างความดีในทุกทุกรูปแบบจนเต็ม เมื่อเต็มแล้ว ต้องวางความดีเหล่านี้แล้วหันกลับมาเข้าใจกฎแห่งกรรม กฎของธรรมชาติที่มันตั้งอยู่และดับไป แล้วก็วางเฉยในทุกทุกสิ่งเหล่านี้ จึงจะสามารถดับการเกิดได้ เห็นทุกอย่างเป็นธรรมดา เป็นหยังน้อต้องวางเฉย วางเฉยไปเพื่ออิหยัง วางเฉยที่ถูกต้องที่แท้จริงเป็นแบบใด ทุกสิ่งทุกอย่างมีความละเอียดในตัวของมัน เราสิเบิ่งบ่ออกเลยถ้าเราบ่มีปัญญาธรรมที่แท้จริง และแยกบ่ออกระหว่างใจดำและวางเฉย ฉะนั้นในแบบที่สองนี้ในการวางเฉย ก็ต้องฝึกจิต ฝึกเฮ็ดความดี มีศีล มีธรรมในการทำความดี มีการทำทาน เมตตา สงเคราะห์ผู้อื่นให้ได้ดี ทำความดีให้เต็มเมื่อใด ก็จะได้เรียนรู้จากการวางเฉยนั่นเอง
ด้วยบุญกุศลในการสรุปธรรมะเป็นธรรมทานในคราวครั้งนี้ ขอน้องซุงนามสมมุตินั้นจงมีบุญบารมีในการดับเพลิงเจ้ากรรม และขัดเกลาดวงจิตของตนให้เข้าสู่พระอริยเจ้าด้วยเทอญสาธุ